คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่ 6 เจดีย์สามเศียร 34 คำสารภาพของยูริโกะ ชีวิตอันแปลกประหลาดในห้องใต้ดินของฉันได้เริ่มขึ้น โฮริอิเคโซห้ามฉันอ่านหนังสือพิมพ์ ฉันจึงไม่รู้ว่าหลังจากนั้นคดีคืบหน้าไปอย่างไร แต่ฉันจะได้รับข่าวคร่าวๆจากปากของยามางูจิพ่อค้าตลาดมืดที่มาหาทุกคืน เรื่องกลับกลายเป็นว่าผู้พบศพของเนกิชิฮานาโกะกับชิงะไรโซคือเนกิชิโชโกะเพียงคนเดียว ร่อนพบศพของคนทั้งสองหลังกลับจากโรงละครกุหลาบแดง ไม่มีชื่อของฟุรุซากะชิโร่ปรากฏอยู่ด้วย ชิโร่คงไม่อยากพัวพันกับคดีแบบนี้ จึงเกลี้ยกล่อมโชโกะให้รับว่าเป็นผู้พบศพเพียงผู้เดียว ส่วนตัวเองก็หลบหน้าไป ที่ทำอย่างนี้คงเป็นเพราะเขาอาจมีประวัติไม่ค่อยดี หรือมีแผนจะทำบางอย่างในอนาคต นี่เป็นข้อสันนิษฐานของโฮริอิเคโซ เรื่องนั้นพักไว้ก่อน สาเหตุการตายของทั้งสองคน คือยาพิษโพแทสเซียมไซยาไนด์ในช็อกโกแลตที่แฟนละครของสองสาวฝาแฝดส่งมาให้ตามที่เราคาดการณ์แต่เรื่องที่ทำให้ทีมสืบสวนแปลกใจก็คือ เวลาตายของทั้งคู่ห่างกันถึง 3 ชั่วโมง คาดว่าเนกิชิฮานาโกะตายเมื่อประมาณ 5 โมงเย็น แต่ตอนที่แพทย์มาชันสูตรศพของชิงะไรโซ เขาเพิ่งตายมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เรื่องนี้ทำให้ทีมสอบสวนสับสนมาก ผู้ที่มีบทบาทขึ้นมาในตอนนี้คือ ผู้ชายที่ฉันพบบนชั้นสองของบ้านเช่านั่นเอง คำบอกเล่าเกี่ยวกับลักษณะของคนร้ายจากปากชายคนนี้ทำให้มิยาโมโตะโอโทเนะถูกสงสัยอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อให้ชิเงะและเพื่อนบ้านผู้อาศัยใกล้บ้านคุณลุงดูศพของชิงะไรโซแล้ว ปรากฏว่าเขาคือคนเดียวกับชายที่ยืนอยู่หลังบ้านอุเอซึงินั่นเอง คนจึงคิดกันไปว่าผู้ปิดสวิตช์ไฟบ้านคุณลุงเพื่อช่วยให้มิยาโมโตะโอโทเนะหนีไปก็คือชิงะไรโซ และไม่แน่ว่าคิโนชิตะพ่อค้าตลาดมืดที่มายังบาร์บองบองกับมิยาโมโตะโอโทเนะที่แท้อาจเป็นไรโซด้วยก็ได้ แต่เมื่อให้พวกผู้หญิงในบาร์บองบองดูศพชิงะไรโซแล้ว เรื่องแปลกประหลาดคาดไม่ถึง ถึงได้ถูกเปิดเผยขึ้น ซึ่งก็คือแม้ศพนั้นไม่ใช่คิโนชิตะพ่อค้าตลาดมืด แต่ตำรวจได้รู้ว่าเป็นชายที่ร่วมเตียงกับชิมาบาระอาเคมิก่อนหล่อนถูกฆ่าตาย ข้อเท็จจริงเหล่านี้ทำให้ทีมสืบสวนตกใจเกินบรรยาย ชิงะไรโซกับมิยาโมโตะโอโทเนะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และมิยาโมโตะโอโทเนะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายกี่คนกันแน่ โอโทเนะอย่าไปสนใจเลยนะ ตอนโฮริอิเคโซเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเขาลูบผมฉันอย่างอ่อนโยน ได้ยินว่าพวกเพื่อนๆกับคุณป้าชินาโกะช่วยกันแก้ตัวให้เธอแต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่คิดว่าเธอเป็นหญิงมากชู้หลายชาย เรื่องนั้นฉันทำใจไว้แล้วแต่พอคิดถึงคุณป้าชินาโกะกับคุณลุงอุเอซึงิน้ำตาพานจะไหลออกมาเสียให้ได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามฉันไม่สามารถไปจากผู้ชายคนนี้ได้อีกแล้วเขาทั้งแข็งแรงใจดีบึกบึนและสอนให้ฉันรู้จักรสรักมากมายบ่อยครั้งฉันถึงกับหมดสติไปด้วยความสุขสมในอ้อมกอดของเขาถึงแม้เราจะตักตวงความสุขมากขนาดไหนแต่บ่อน้ำแห่งความพิศวาสก็ไม่เคยเหือดแห้งเวลาอยู่ในอ้อมกอดของเขาฉันมักนึกอยากให้ตัวเองตายไปเสียจนต้องบิดตัวกรีดร้องว่าฆ่าฉันสิ ฆ่าฉัน เขามาหาฉันทุกคืนแต่บางครั้งเวลาที่เขามาไม่ได้เพราะติดงานก็จะโทรศัพท์มาบอกเสมอคืนไหนที่เขาไม่มาความทุกข์ของฉันมีมากจนไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ความโหยหากินกรายของชายทำให้ฉันต้องบิดกรายเร่าร้อนอยู่ในเตียงเมื่อเผลอจินตนาการไปว่าเขากำลังกอดหญิงอื่นอยู่ฉันก็หึงจนแทบคลั่ง ทว่าวันหนึ่งยูริโกะได้เล่าเรื่องแสนประหลาดและน่าสะอิดสะเอียนให้ฉันฟังยูริโกะเป็นผู้ดูแลจัดการให้ฉันทุกสิ่งเธอมีจิตใจดีงามเอาใจใส่ฉันอย่างดีอีกทั้งคอยให้กำลังใจและปลอบโยนฉันเสมอเธอรับใช้ยามางูจิอาคิระพ่อค้าตลาดมืดด้วยความจงรักภักดีราวทาส ฉันแปลกใจที่ยูริโกะบูชาเจ้านายขนาดนี้วันหนึ่งจึงได้ลองถามดูยูริโกะถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วเล่าว่า ไม่ว่าดิฉันจะรับใช้เจ้านายอย่างซื่อสัตย์แค่ไหนก็ไม่มีวันมากเกินไปหรอกค่ะเพราะว่าท่านได้ช่วยเหลือดิฉันเอาไว้มากเหลือเกิน ช่วยเหลือช่วยเหลือยังไงเหรอ ยูริโกะเหลือบมองหน้าแวบหนึ่ง ดิฉันเคยถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกลวงค่ะถูกหลอกถูกปอกลอกจนเรียกได้ว่าหมดเนื้อหมดตัวเหลือแต่โครงกระดูกพอผู้ชายคนนั้นรู้ว่าดิฉันไม่มีอะไรเหลือให้ปอกลอกได้อีกแล้วเขาก็ทิ้งดิฉันไปดิฉันคิดจะฆ่าตัวตายเพราะความสิ้นหวังตอนนั้นดิฉันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆนอกจากความตายแต่แล้วตอนนั้นเองเจ้านายก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทั้งๆที่เราไม่เคยพบปะกันมาก่อนเลยเจ้านายทั้งให้กำลังใจทั้งปลอบใจทำให้ดิฉันเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นยังแนะนำให้รู้จักกับสามีอู่รถนี้เจ้านายเป็นคนบริหารท่านดูแลเราเป็นอย่างดี ฉันลืมเล่าไปว่าสามีของยูริโกะเป็นคนขับรถและเป็นผู้จัดการของอู่นี้ด้วย ฉันดีใจมากเมื่อได้รู้ว่าเคโซมีส่วนดีอยู่เหมือนกัน แต่คำพูดต่อมาของยูริโกะทำให้ความรู้สึกดีใจของฉันมลายกลายเป็นผงธุลี คนที่หลอกเธอเป็นใครกันหรือ ยูริโกะมองหน้าฉันอีกครั้งก่อนตอบว่า เขาเกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงด้วยเหมือนกันค่ะ เกี่ยวข้องกับฉันหรือ ค่ะ ดิฉันรู้จากหนังสือพิมพ์ ความจริงคุณผู้หญิงจะต้องแต่งงานกับทาคาโตชุนสกุใช่ไหมล่ะคะ คนที่หลอกลวงดิฉันก็คือทาคาโตโกโร ลูกพี่ลูกน้องของคุณชุนสกุ คนที่ถูกฆ่าตายไปแล้วนั่นแหละค่ะ 35 นางโจรโอโทเนะ ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ งั้นก็แปลว่าทาคาโตโกโรปลอมตัวเป็นยามางูจิอาคิระ เพื่อมาช่วยเหลือผู้หญิงที่ตัวเองหลอกลวง และปอกลอกจนหมดเนื้อหมดตัวเช่นนั้นหรือ ยูริโกะไม่รู้เลยหรือว่าชายที่ตัวเองหลงนึกขอบคุณเสียมากมาย คือชายคนเดียวกับที่ทำราวกับเธอเป็นของเล่น เข้าใจแล้วที่ยามางูจิอาคิระไม่ยอมให้คนในอู่รถรวมถึงยูริโกะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริง ก็เพราะเหตุนี้นี่เอง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันยิ่งไม่เข้าใจชายที่ชื่อทาคาโตโกโรมากขึ้น ยามางูจิดีกับเธอมากใช่ไหม ค่ะ ท่านใจดีมากๆ ในใจฉันร้อนรุ่มด้วยความหึงหวง บางทียามางูจิอาจจะรักเธอก็ได้นะ เขาเคยจูบเธอหรือเรียกร้องอะไรบ้างไหม อะไรกันคะคุณผู้หญิง ดวงตาของยูริโกะที่มองหน้าฉันด้วยความตกใจ ไม่มีวีแววการโกหกเลย คุณผู้หญิงคะ เรื่องนี้แม้แต่พูดเล่นก็ไม่ได้นะคะ เจ้านายไม่ใช่คนอย่างนั้น จริงอยู่ว่างานที่ท่านทำอาจมีบางเรื่องไม่ถูกต้อง แต่ท่านเป็นคนน่านับถือมาก คุณผู้หญิงพูดอย่างนั้นไม่ดีกับทั้งเจ้านายและสามีของดิฉันนะคะ อุ๊ย ขอโทษจ้ะ ก็เธอสวยออกแบบนี้ ฉันเลย หึงหรือคะ <laughs> แหมดิฉันไม่มีอะไรให้หึงหรอกค่ะ แต่การที่คุณผู้หญิงหึงเจ้านาย ก็ถือเป็นเรื่องดี ว่าแต่คุณผู้หญิงขา ทราบไหมว่าเจ้านายรักคุณมากขนาดไหน สีหน้าแบบนั้นน่ะ ท่านคงไม่ชายตาไปมองคนอื่นหรอก รวมถึงตัวดิฉันด้วย คืนนั้นพอฉันยกเรื่องนี้มาพูดตอนเขามาหา เขาก็กอดรัดฉันแน่นจนกระดูกแทบหัก เมื่อตะกี้ยูริโกะเล่าให้ฟังตอนอยู่ข้างบนแล้วว่าเธอหึงฉัน เวลาแบบนี้เขาดูราวกับเด็ก แต่ว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นล่ะคะ ทำอะไรหรือคิดเสียว่าฉันทำเพื่อชดเชยความผิดก็แล้วกัน ยูริโกะบอกฉันว่าได้เล่าให้เธอฟังแล้วว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ฉันจะไม่นอกใจเธอเด็ดขาด แต่ว่าชาตินี้ฉันก็จะไม่ยอมปล่อยให้เธอไปไหนทั้งนั้นเหมือนกัน ฉันก็เหมือนกันค่ะ เราสองคนกอดกันจมสู่ห้วงรักไปทั้งคู่ สิ่งที่ฉันแปลกใจในช่วงนั้นก็คือ ทั้งที่อู่รถแห่งนี้เป็นที่ทำงานของยามางูจิอาคิระ ทว่าตั้งแต่ฉันมาที่นี่ยังไม่เคยเห็นว่ามีการติดต่อธุรกิจแบบนั้นสักที พอฉันถามถึงเรื่องนี้ จริงสิ ฉันบอกเธอเอาไว้ก่อนดีกว่า นอกจากที่นี่แล้ว ฉันยังมีที่ใช้ทำงานลับอีก2แห่ง แต่ละแห่งฉันจะใช้ชื่อและใบหน้าปลอมแตกต่างกันไป เดี๋ยวจะบอกให้ เธอต้องจำให้ขึ้นใจนะ ห้ามเขียนใส่กระดาษเด็ดขาด เพราะถ้ามีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นที่อู่นี้ เธอต้องหนีไปอยู่ที่นั่น ว่าแล้วเขาก็บอกที่อยู่ลับ เบอร์โทรศัพท์ และชื่อที่เขาใช้ที่นั่น แล้วให้ฉันท่องซ้ำหลายๆ ครั้งจนจำได้ขึ้นใจ และแล้วข้อมูลพวกนี้ก็มีประโยชน์จริงๆ เมื่อฉันตกอยู่ในอันตรายในเวลาต่อมา เรื่องนี้หยุดไว้ก่อน เวลาผ่านไปประมาณ1 เดือนหลังจากฉันมาซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดิน คืนหนึ่ง เคโซเอาของแปลกๆมาให้ โอโทเนะ เธอลองสวมดูสิ ของที่เขาหยิบออกมาจากกระเป๋าคือชุดตะข่ายรัดรูปสีดำ ชุดนี้มีทั้งถุงเท้าและถุงมือปกคลุมร่างกายตลอดตั้งแต่ลำคอถึงปลายขา ตายจริง จะให้ฉันใส่ชุดอย่างนี้ไปทำไมกันคะ เอาเถอะ ทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน ฉันมีความคิดดีๆอย่างหนึ่ง เอ้า ใส่สิ เขาดึงฉันเข้ามาจูบ เมื่อเขาทำเช่นนั้นแล้ว ฉันก็ไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ ถ้างั้น ฉันจะไปเปลี่ยนชุดที่ห้องข้างๆ คุณห้ามแอบมองนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แอบดูก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ไม่เอานะ ห้ามแอบดู ก็ได้ ไม่แอบดูหรอก ฉันหอบชุดผ้าตาข่ายรัดรูปไปยังห้องติดกัน แล้วปิดประตูสนิท การจะใส่ชุดนี้ได้ต้องถอดเสื้อผ้าชิ้นอื่นหมด จนเหลือร่างเปล่าเปลือย ฉันรีบเปลี่ยนชุดทันที ดูเหมือนเขาจะสั่งตัดให้เป็นพิเศษ ชุดจึงพอดีกับตัวฉันแบบไม่มีทิฏฐิ ฉันไปดูตัวเองที่หน้ากระจกก็เห็นว่า ชุดเน้นทุกสัดส่วนของร่างกาย ตั้งแต่ทรวงอกเต่งตึง จนถึงสะโพกกลมกลึง จนฉันอดหน้าแดงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นรสนิยมของเขา ฉันก็คงต้องทำตาม เพราะร่างกายของฉันต้องการสัมผัสจากเขาเหลือเกิน โอโทเนะทำอะไรอยู่นะยังไม่เสร็จอีกหรือ ก็ฉันอายนี่นา ออกมาเถอะนะแล้วสวมนี่ด้วย เมื่อฉันย่องออกไป สายตาของเขาก็โลมไหลไปทั่วร่างของฉัน ภายในดวงตาคู่นั้นเหมือนมีเพลิงพิศวาสสุมอยู่ โอโทเนะวิเศษเหลือเกิน เธอรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างสมส่วนได้มาตรฐาน เอาละสวมผ้าคลุมและใส่หน้ากากนี้ด้วย เขาใส่หน้ากากทำจากผ้ากำมะหยี่สีดำให้ แล้วคลุมผ้าให้ฉันจากด้านหลัง ผ้าผืนนี้ทิ้งชายยาวเหมือนผ้าคลุมของนายทหารสมัยโบราณ ด้านนอกสีดำ ส่วนด้านในเป็นลายเส้นแนวตั้งสีดำขาว เขามองฉันด้วยสายตาโลมเลียไปทั่ว แล้วพลันคุกเข่าตรงหน้าฉัน โอ้ นางโจรโอโทเนะ ข้าขอเป็นทาสรับใช้ของท่าน เขาคิดแผนอะไรไว้ในใจนะ 36 งานเลี้ยงในความมืด ที่นี่คือสถานหย่อนใจใต้ดินอันมืดสลัว มีควันบุหรี่สีม่วงหม่นลอยคุ้งไปทั่ว กลิ่นต่างๆคละคลุ้งอยู่ในอากาศภายในห้องปิดสนิท ทั้งกลิ่นรุนแรงของเหล้าหลากชนิด กลิ่นฉุนจนแทบสำลักจากเครื่องสำอางของพวกผู้หญิง และกลิ่นกายของพวกผู้ชายที่ดื่มเหล้าเข้าไปจนมึนเมา ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็เห็นหญิงชายสวมหน้ากากกอดกายกัน แรกๆก็เป็นเสียงกระซิบกระซาบออดอ้อนฉอเลาะ แต่เมื่อฤทธิ์เหล้าเขาครอบงำแล้ว ทั้งชายและหญิงต่างลืมความอับอาย หมดความเกรงใจ พวกเขากอดกายเคล้าเคลียกันอย่างเปิดเผย ต่อสายตาคนไปทั่วห้องโถงใต้ดินกว้างขวาง ฉันรู้สึกอายจนแทบไม่กล้ามอง นี่คือสภาพของงานเลี้ยงในคืนนี้ เป็นงานเลี้ยงลับๆอันหรูหราสำหรับพวกพ่อค้าตลาดมืด มามัวโรกี ค่าเข้าร่วมงานคนละ10,000 เยน และมีเงื่อนไขว่าจะต้องพาผู้หญิงมาด้วย น่าเกลียดจังเลยค่ะ ทำไมคุณพาฉันมาที่อย่างนี้คะ ถึงจะมีหน้ากากปิดหน้า ฉันก็ยังอับอายจนไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้า แต่ถึงจะพยายามซ่อนร่างกายอยู่ในเสื้อคลุม ชุดรัดรูปสีดำ ก็ยังเน้นรูปร่างของฉันจนเห็นได้ชัดเจน ถึงไม่ใส่ชุดรัดรูปแบบนี้ ผู้หญิงอย่างฉันก็ดึงดูดสายตาผู้ชายเจ้าชู้ ให้มองตลอดเวลาอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เคโซหรือยามางูจิอาคิระอยู่ในชุดทักซิโด ในตาหลังหน้ากากนั้นเป็นมันวาวด้วยฤทธิ์เหล้า ก็งานนี้มีเงื่อนไขว่าต้องพาผู้หญิงมาด้วย เธออยากให้ฉันพาผู้หญิงอื่นมาที่แบบนี้หรือไง ไม่รู้ล่ะ ฉันทำท่ากระเงากระงอนใส่เขา ฉันเรียนรู้ที่จะทำตัวแบบนี้โดยอัตโนมัติ คุณละก็ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ให้ฉันแต่งตัวแบบอื่นล่ะ ใส่ชุดนี้แล้วฉันอายเหลือเกิน ดูสิ คนอื่นๆมองกันใหญ่แล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันอยากจะอวดรูปร่างสวยๆของเธอให้คนอื่นเห็น เธอเป็นราชินีของคืนนี้นะ ดูสิ พวกผู้ชายที่จ้องเธอทำท่าเหมือนน้ำลายจะหกเสียให้ได้ อย่าพูดแบบนั้นสิคะ ส่วนพวกผู้หญิงก็อิจฉาเธอกันทุกคน ก็เถิบมาใกล้ๆฉันหน่อยสิ ฉันรู้สึกหวาดหวั่นใจจนอดเข้าไปซบอกเขาไม่ได้ ในไม่ช้าฉันก็อยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายเช่นเดียวกับผู้หญิงคนอื่นในห้องนี้ ตรงกลางห้องโถงมีเวทีรูปกลม เฉพาะบนเวทีนี้เท่านั้นที่มีแสงไฟส่องสว่าง ขณะที่บริเวณอื่นจมอยู่ในความมืดสลัว มีโต๊ะราว50ตัวเรียงรายในความมืดสลัวรอบเวที ทุกโต๊ะล้วนมีหญิงชายสวมหน้ากากนั่งอยู่โต๊ะละคู่ เมื่อฤทธิ์เราแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย หญิงชายที่นั่งอยู่ตามโต๊ะเหล่านั้น ก็ไม่ได้นั่งหันหน้าเข้าหากันอีกต่อไป พวกผู้หญิงขึ้นไปนั่งบนตักของผู้ชาย บิดกายส่งเสียงครวญคราง อย่างเป็นสุขเมื่อมือชายสัมผัสลูบไล้ไปทั่วร่าง พวกผู้ชายต่างลูบไล้เรือนร่างของผู้หญิงบนตักตัวเอง บางครั้งก็มองมาทางฉันด้วยสายตาบอกความปรารถนาอย่างชัดแจ้ง บนเวทีมีการแสดงเปลืองผ้า แต่แทบไม่มีใครสนใจดูเลย เพราะภาพที่เห็นในที่นั่งผู้ชมเร่าร้อนกว่าการแสดงบนเวทีเสียอีก คุณคะ ฉันซุกใบหน้าแดงก่ำด้วยความอายไว้กับอกของเขา เสียงฉันเองก็กลายเป็นเสียงออดอ้อนเหมือนกัน คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม คุณมีจุดประสงค์อะไร ไม่ใช่ว่าจะไม่มีจุดประสงค์อะไรเลยหรอกนะ หมายความว่ายังไงคะ จุดประสงค์ที่ว่าคืออะไรกัน เดี๋ยวเธอก็รู้เอง นั่นไง มองไปทางโน้นสิ นั่นก็เป็นจุดประสงค์อย่างหนึ่งของฉันเหมือนกัน เห็นกระถางต้นปาล์มตรงนั้นไหม สองคนที่กอดกันอยู่ตรงโต๊ะข้างกระถางนั้น เธอรู้ไหมว่าเป็นใคร ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองไปทางที่เขาบอกอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวฉันเห็นชายหญิงคู่หนึ่งกอดรัดกันแน่น ฝ่ายชายสวมทักซิโด ส่วนฝ่ายหญิงสวมชุดราตรีสีดำเปิดเผยเนื้อตัว ทั้งสองใส่หน้ากากอยู่ ทำให้ไม่เห็นใบหน้า แขนขาวผ่องของฝ่ายหญิงโอบรอบคอของผู้ชาย ปากต่อปากสัมผัสกัน ใครหรือสองคนนั้น น้าของเธอไงล่ะ ซาตาเคะทัตสึฮิโกะ บอกอย่างนี้รู้หรือยังว่าผู้หญิงน่ะเป็นใคร คุณคะ เรากลับกันเถอะนะคะ ออกไปจากที่นี่เร็วๆเถอะ ฉันไม่อยากให้นาทัตสึฮิโกะเจอฉันที่นี่ <laughs> ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครมองออกหรอก เรื่องที่เธอมาที่แบบนี้น่ะ แม้แต่พระเจ้ายังไม่รู้เลย แต่นะทัตสึฮิโกะน่ะจ้องฉันมาตั้งนานแล้วนะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ผู้หญิงคนนั้นเลยอารมณ์เสียใหญ่ หล่อนคือคาซาฮาระคาโอรุหรือคะ แน่นอนสิ การที่นาทัตสึฮิโกะมาที่แบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะว่านาก็เป็นพ่อค้าตลาดมืดหนำซ้ำงานเลี้ยงในคืนนี้มีเงื่อนไขว่าต้องพาผู้หญิงมาด้วย จึงไม่แปลกที่นาจะพาคาซาฮาระคาโอรุมา แต่ทำไมเคโซถึงพาฉันมาที่นี่ทั้งที่รู้ว่าสองคนนั้นมาด้วย ตอนนี้ฉันยังต้องหนีหน้าจากคนอื่นๆอยู่แท้ๆ ฉันเงยหน้าขึ้นมองหน้าเขา แต่เคโซกอดฉันนิ่ง สายตาจ้องมองระบำเปื้องผ้าบนเวที ฉันเหลือบมองไปทางกระถางต้นปาล์มอีกครั้ง นาทัตสึฮิโกะกับคาซาฮาระคาโอรุยังคงจูบปากกันอยู่ ฉันตัวร้อนเผาด้วยความอาย แต่ฉันก็ไม่มีหน้าจะไปหัวเราะเยาะนาทัตสึฮิโกะกับคาซาฮาระคาโอรุได้เช่นกัน ในที่สุดจุ่มพิษอันยาวนานก็สิ้นสุด นาทัตสึฮิโกะเงยขึ้นจากผู้หญิงคนนั้น แล้วเหลือบมองมาทางฉันแวบหนึ่ง ฉันรีบซ่อนหน้ากับอกของชายหนุ่ม คุณคะ นาทัตสึฮิโกะมองมาทางนี้หรือเปล่า อ๋อ ดูอยู่ดูอยู่ แม่คาโอรุนั้นหึงใหญ่เลย นาคงรู้แน่ว่าเป็นฉัน ไม่มีทางหรอก คุณคะ ขอร้องละพาฉันออกจากที่นี่เถอะ เอาเถอะ อดทนอีกสักหน่อย ดูนั้นสิ เดี๋ยวก็เริ่มแล้ว เธอเงยหน้าขึ้นดูบนเวทีสิ ในตอนนั้นมีเสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วงาน ฉันเงยหน้าขึ้นมองเวทีแล้วต้องตกใจแทบสิ้นสติ เพราะคนที่ยืนอยู่บนเวทีนั้นคือ เจ้ายักษ์โอนิคาชิระโชชิจิ กับสาวน้อยซาตาเคะยุคาริ ผู้บอบบางคนนั้นนั่นเอง